นอกจากช่อง Exilus ที่จะสามารถใส่ mod เพิ่มได้แล้วในส่วนของอาวุธ melee นะอาวุธ melee ยังมี Arcane เพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดได้ด้วยการใช้ Melee Arcane Adapter นะครับ ซึ่งวิธีการหาตัวอะแดปเตอร์ของอาวุธ melee เนี่ยมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะ เอ้ย สาม วิธีดิ อย่างแรกเลยก็คือเอาแต้ม ห้าหมื่น แต้มของ Syndicate เอ่อ Caviar นะครับ ไปแลกซื้อจาก เอ็น พี ซี Bird Tree นะฮะในราคา ห้าหมื่น แต้มนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าแพงมากเหมือนกันเพราะว่า สอง วันได้ หนึ่ง อันนะฮะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปลงภารกิจในท่อเซลก็มีโอกาส drop เยอะเหมือนกันนะ แบบเยอะเหี้ยๆจนแบบอย่าเลย เอาอย่างอื่นให้กูดีกว่า สุดท้ายก็คือจิกกิ้งจาก Market นะครับในราคา ยี่สิบแพลตินัมเนี่ยสำหรับคนที่แบบล่ำซำก็ขี้เกียจรอก็กดได้เลยนะฮะ โอเค แค่นี้เลย สาม วิธีนะครับ ณ ตอนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอาวุธ melee ของเรา มันมี Arcane อยู่แล้วอย่างพวกซอทั้งหลายเนี่ย คุณสามารถที่จะใส่ Arcane ของซอก็คือพวก Exodia ทั้งหลายเนี่ย คู่กันกับเอ่อ melee Arcane ได้นะ อย่างสมมติว่าลุงจะใส่ Exodia Contagion คู่กันกับเอ่อ Arcane melee ชื่อว่า Duplicate ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าความสามารถมันไม่ได้ซ้อนทับกัน เอ้ยมันไม่ได้แบบว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันมันใช้ด้วยกันได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้จะเป็นในส่วนของ Arcane melee ที่เข้ามาใหม่นะครับ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Arcane melee นะฮะ เดี๋ยวเราจะแปลให้ฟังก่อนว่า Arcane ไหนทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าอันไหนดีบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะฮะ Melee Animosity นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยก็คือทุกครั้งที่คุณโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูหนึ่งฮิตเนี่ย จะทำให้ได้รับ buff เพิ่ม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ cri chance นะครับ อันนี้ในกรณีที่อัพเต็มแล้วนะ max rank ละ cri chance มาใช้ ให้กับการโจมตีแบบ Heavy Attack ครั้งต่อไป ซึ่งณตรงนี้เนี่ยนับทั้ง Heavy Attack ธรรมดารวมไปถึงการโจมตีแบบเพนโนไคด้วยนะฮะ โดยจะ stack ได้สูงสุด สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าคุณจะต้องตีธรรมดา สิบ ครั้งนะเพื่อให้ได้ Max Stack ในการเอาไป Heavy ใส่ศัตรูนะครับผม ซึ่งยังไงเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะ อันต่อมา Melee Duplicate เป็นระดับ Legendary นะฮะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโจมตีศัตรูติดคีเหลืองเนี่ย จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่จะโจมตีเบิ้ลเป็น สอง ครั้งนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่คีเหลืองก็คือแบบ damage ขาว หรือว่าเป็น damage ส้ม หรือว่าเป็น damage สีแดงก็คือคีแดงเนี่ย จะไม่ติดความสามารถตรงนี้นะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเล่น Arcane เอ่ออันนี้นะครับ Duplicate เนี่ย คุณจะต้องมีค่า cri เนี่ยอยู่ระหว่าง แปดสิบ ถึงไม่เกิน ร้อย เต็มที่ไม่เกิน ร้อยสี่สิบ นะ เหนือกว่านั้นขึ้นไปไม่คุ้มละไม่ไม่ควร เพราะว่ามันมันจะติดคีส้มเยอะเกิน หรือไม่ก็แบบไม่ติดคีขาวเลยเอ้ยไม่ติดคีเหลืองเลยอะไรเงี้ยเออประมาณนี้นะฮะโอเค Arcane ระดับ Legendary แต่ใช้งานโคตรยากแต่ความสามารถคือดีนะ ตีเบิ้ลนะอันต่อมา Melee Retaliation อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ ยิ่งคุณมีค่า shield ของคุณเยอะเท่าไหร่ หมายถึงว่า shield ปัจจุบันนะไม่นับ max shield นะ shield ปัจจุบันเยอะเท่าไหร่ ก็จะได้รับ damage พื้นฐานของอาวุธ melee เพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยจะคิดเป็น สองร้อย shield นะครับต่อ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะโดย Overshield เนี่ยจะถูกเอามาคำนวณแค่ครึ่งเดียว หมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ melee damage คุณจะต้องมี Overshield เพิ่มขึ้นมาอีก สี่ร้อย หน่วยนะฮะ คืออ่านแล้วเหมือนจะดีอุ้ย damage เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะจังเลยแต่การที่คุณจะทำให้ shield ของเอ้ยมัน max stack ตรงนี้ได้เนี่ยคุณจะต้องมีค่า shield แบบโอ้โห น่าจะถ้ารวม overshield ด้วยบางตัวจะต้องใช้ถึง หกเจ็ดพันแหละซึ่งมันแบบ มันไม่ได้อะคือในตัวตัวละครในเกมบางตัวที่มันสามารถทำได้นะที่ลุงนึกออกแบบไวๆนะแม่งน่าจะมีแค่ฮิลดินเนี่ยที่แบบว่า max ได้แน่นอนแต่ตัวอื่นนี่คือแบบดูยังไงก็ยากอ่ะเออคือเต็มที่ก็สักพันกว่าเงี้ยพันกว่าแล้วเท่าไหร่หารสองร้อยเป็น ห้า ห้าคูณสามสิบ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ได้นะก็โอเคอยู่ อันต่อมา Melee Exposure อันนี้ง่ายๆเลยครับผมก็คือทุกครั้งที่ไล่ skill อะไรก็ตามของตัวละครเรานะฮะจะทำให้ได้รับ buff เพิ่ม damage corrosive หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack นะฮะ จะใช้งานได้เป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะแล้วก็ stack ได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าใช้ skill แค่ สี่ ครั้งเนี่ยก็ max stack แล้วนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ refresh duration ได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆนะฮะอันนี้เหมาะมากกับพวกแบบตัวละครที่ใช้ skill อยู่บ่อยๆแล้วก็เอาความสามารถจากอาวุธ melee ไปคิดคำนวณใน skill อย่างเช่น Atlas หรือว่าโคล่าเป็นต้นอันนี้คือแบบโอ้เหมาะเลยนะฮะ อันต่อมา Melee Influence นะครับที่เป็น meta ของเอ่อ Arcane Melee อยู่นะตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าการโจมตีที่ทำให้เกิดสถานะธาตุไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบศัตรูติดสถานะไฟฟ้านะ จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกระจายสถานะจากในอาวุธ melee ของเราเท่านั้นนะฮะกระจายไปสู่ศัตรูที่อยู่ในในระยะ ยี่สิบ เมตร โดยไม่ติด line of sight นะโดย buff เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วก็จะไม่สามารถ refresh duration ได้นะอันนี้หลายคนที่แบบอ่านมาถึงตรงนี้อาจจะงงว่าคือยังไงนะคืออาจจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะสมมุติว่าคุณบิวอาวุธของคุณอาวุธ melee นะและใส่ melee influence เข้าไปนะโดยที่ damage ในอาวุธของคุณเนี่ยมีธาตุไฟฟ้าอยู่คุณไปตีศัตรูตัวใดก็ตามนะติดธาตุไฟฟ้าเนี่ย buff จะ trigger ขึ้นมาเป็นเวลา สิบแปด วินาทีนะและในระหว่างที่มันติด buff อันนี้เนี่ยเวลาคุณไปตีศัตรูตัวไหนก็ตามที่มันติดสถานะไฟฟ้าอยู่เนี่ยมันจะกระจายสถานะทั้งหมดที่อยู่ในอาวุธ melee ของคุณอะไปหาศัตรูรอบๆที่อยู่ในระยะในระยะ ยี่สิบ เมตรนะฮะโดยใช้ตัวที่โดนตีเป็นจุดศูนย์กลางในการกระจายนะเออถามว่ามันโหดยังไงอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่ามันโหดยังไงนะฮะ อ่ะ ลุงใส่ไว้ในอะไรวะอ๋อนี่ไง นี่นะนิงคอนดิพราม Melee Influence นะครับผมบิวเป็นธาตุเอ่อ Viral Electric นะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู เอาศัตรูที่ถึกๆแล้วกันนะถึกๆมันจะได้เห็นภาพง่ายๆแต่ว่าอันนี้อาจจะแบบตีไม่ค่อยแรงเพราะว่ามันไม่ใช่บิวแบบจัดเต็มนะ อ่ะตีปาบ ปาบ เห็นไหมอันนี้ buff trigger ละนี่ buff ชื่อว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ นี่ Melee Influence ระหว่างที่ buff ทำงานนะถ้าตีศัตรูติดสถานะเห็นไหม ทุกตัวที่อยู่ในระยะคือแบบว่า โดน โดนหมดเลย เห็นไหมติดสถานะไฟฟ้าช็อตหมดเลย อ่ะเดี๋ยวลองเนี่ยเห็นไหม buff ก็ไม่ได้ trigger ยากนะ แล้วแบบเห็นไหมทุกตัวแบบว่าไฟฟ้าช็อตหมดเลย อันนี้คือศัตรูแบบมีเกราะนะ เดี๋ยวลองดูศัตรูไม่มีเกราะ ศัตรูไม่มีเกราะดูว่าเป็นยังไง ปึ๊บ นี่ ปาบไอ้เคียกดผิด ไปปาบ ฮึบ ไป ดูนะ นี่เห็นไหม อันนี้คือยังไม่ full build นะ และยังไม่ได้ใช้กับพวกตัวละครที่มันมีแบบว่า สถานะที่แบบเขียนทับลงไปบนอาวุธได้อย่างเช่นแบบพวกไซรีนอะไรเงี้ยโอ้โหไซรีนนี่คือยังโหดอะใช้กับ Melee Influence นี่คือแบบโคตรพ่อโคตรแม่โหดนะซึ่งลุงเดาไว้เลยว่าโอกาสโดน nerf สูงมาก โอกาสที่จะโดน nerf ก็น่าจะมีเนี่ยแหละ ยี่สิบ เมตร อาจจะลดระยะลงหรือไม่ก็อาจจะติด line of sight นะฮะประมาณนี้ เพราะว่าอย่างอื่นมันก็ ถ้า buff ไปก็คือมันก็ไม่ใช่ Melee Influence แล้วอะมันก็คือแบบเป็นอย่างอื่นไปแล้วอะแต่ณตอนนี้คือบอกเลยว่าแม่งคืออันดับหนึ่งจริงสำหรับ Melee Influence นะคนก็แม่งไปบิวเป็นอาวุธ melee สายไฟฟ้ากันรัวๆนะแล้ว ดี อี ก็ไม่ได้แก้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะยาวๆจนถึงหลังปีใหม่เลยนะฮะ อันต่อมา Melee Fortification Fortification อ่าอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ แค่อาวุธ melee ฆ่าศัตรูก็จะได้รับ buff บวก สองร้อยสิบ Armor มาใช้งานเป็นเวลา สิบ วินาที แค่นั้นเลยนะ สั้นๆ ต่อมานะครับ Melee Crescendo นะครับ เป็นระดับ Legendary Melee เอ้ยเออ Arcane ระดับ Legendary นะฮะสำหรับเงื่อนไขในการใช้งานอ่า Arcane นี้ก็ง่ายๆเลยก็คือ Finisher Kill ศัตรูให้ได้นะครับ หนึ่งตัวจะได้รับ Initial Combo หก อันไอ้หกหน่วยมาใช้งานนะ ซึ่ง combo ตรงนี้จะอยู่จนกว่าคุณจะ ออกจาก mission นี้ไปอ่ะ พูดง่ายก็คือถ้าสมมติว่าอยากได้ combo สองร้อยยี่สิบ ตลอดเวลา Initial Combo ตลอดเวลานะ ก็คือต้องฆ่าศัตรูด้วยด้วย Finisher เนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งวะ เดี๋ยวขอคำนวณกันนะ สอง สอง ศูนย์หารด้วย หก สามสิบหก สามสิบเจ็ด ตัว อ่ะ ก็คือต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาช่วยทำให้ Finisher ได้ สามสิบเจ็ด ตัว แล้วคุณก็จะ สามารถมี combo สองสองศูนย์ คาไว้ตลอดเวลาได้ตราบใดที่คุณไม่ Heavy Attack นะ มันก็จะคาไว้อย่างนั้น แต่ถ้า Heavy ไปปุ๊บ มันก็จะไปนับศูนย์ใหม่แล้วก็จะค่อยๆขึ้นมานะฮะ เอ่อ อันนี้คือ หก หน่วยต่อ หนึ่ง ตัวเนี่ย ต้อง Legendary แบบ rank เต็มนะ ถ้าไม่เต็มก็คือไม่ได้นะ รู้สึกว่า rank ศูนย์มันจะแค่หนึ่งเองมั้ง คือถามว่าดีไหม ก็ดีนะ แม่งคือแบบ ถ้าคุณแบบอยากล็อก combo ไว้ไปใช้คู่กันกับอาวุธบางประเภทที่มันแบบว่า Heavy ตลอดแต่ว่าไม่ได้บ่อยอย่างเช่นพวก glaive ทั้งหลายเงี้ย ก็น่าจะ work เลย แต่ตอนนี้เหมือนจะเจออะไรนะ เอ่อ เหมือนมี bug อยู่หรือเปล่า หรือเป็น feature ไม่รู้ที่แบบ สามารถล็อก combo ได้นะทำให้ glaive ของเราทั้งหลาย มัน combo อยู่ที่ สองสองศูนย์ ตลอดเวลาได้ ซึ่ง ดี อี ก็ยังไม่แก้นะ คิดว่าเห็นแล้วแต่ยังไม่แก้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็รอดูกันว่าปีใหม่มาจะแก้ไหมแต่ลุงว่าแก้เพราะว่าเฮียล็อก combo นี่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ feature น่าจะเป็นช่องว่างของเกมมากกว่านะฮะ สุดท้ายนะครับ Melee Vortex นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าศัตรูตัวไหนก็ตามที่ติดสถานะ Magnetic อยู่เนี่ย แล้วเราไปฆ่ามันนะฮะ จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะดึงศัตรูที่อยู่ในระยะ สิบแปด เมตรรอบๆศัตรูตัวนั้นนะฮะให้เข้ามาตรงกลาง อารมณ์คล้ายๆกับ เอ่อ Magus Anomaly อ่ะที่แบบว่าเข้าออก Warframe แล้วมันก็จะดึงศัตรูเข้ามาแบบนั้นเลยนะ เออไม่มีอะไรมากนะฮะ หมดแล้วนะ Arcane ทั้งหมดกี่อันวะแปดเก้าอันนะสรุปว่าอันไหนดีบ้างนะครับในมุมมองของลุงแมวนะฮะ อย่างแรกเลยที่ต้องมีนะตอนนี้ถ้ายังไม่แก้ bug นะก็ Melee Influence เนี่ย number one เลยนะ อันต่อมาก็คือ Melee Exposure นะฮะใครเล่นโคล่าใครเล่น Atlas เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหขาดไม่ได้เลยอันนี้คือแบบ number one เหมือนกันนะแล้วก็บางตัวที่แบบใช้ skill เรื่อยๆ แล้วใช้อาวุธ melee เป็นหลักก็ดีเช่นกันนะครับผม เอ่อ อันต่อมาอันนี้ลุงยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ rank เต็มนะแต่ว่าถ้าคุณเป็นสายแบบอาวุธ melee ตีอย่างเดียวนะแล้วก็แบบเทโนคายอยู่บ่อยๆนะตีสลับเทโนคายเรื่อยๆอ่ะก็น่าจะเป็นอันนี้ที่ดีที่สุดแล้วถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่ Influence มันไม่ได้มันโดน nerf ไปแล้วแล้วแบบมันไม่ดีนะอันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะกับคนที่เล่นสายแบบว่าเอ่อตีธรรมดาสลับเทโนไคนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Melee Duplicate เนี่ยก็ดีเช่นกันแต่ว่าต้องเลือกอาวุธนิดนึงอ่ะคือต้องเป็นอาวุธที่แบบว่า คีเหลืองกับคีส้มไม่เยอะเกินไปนะเออแบบอย่างที่ลุงบอกก็คือเอ่อคีชาร์จรวมแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกินจากนั้นไปก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ที่ลุงเล็งๆเห็นนะก็คือพวกแบบเกรฟพามสายแบบว่าไม่ได้คีแดงอ่ะเออแบบใส่คีชาร์จแค่ใบเดียวหรือไม่ก็เอ่อ อะไรนะ Exodia Contagion แบบว่าแบบบิวแค่คีชาร์จร้อยนิดๆอะไรเงี้ยก็ได้อยู่เพราะว่า Contagion ก็เบิ้ลได้เหมือนกันไปลองมาละ Contagion ก็ขึ้น damage สอง สองอันซ้อนเหมือนกันนะ แล้วก็ Melee Crescendo เนี่ยคือตราบใดที่เกิดถ้าเกิดว่าไอตัวของ lock combo ที่เป็น bug อยู่ยังไม่ยังไม่แก้นะไอ้นี่ก็ยังไม่มีประโยชน์เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่า lock combo สองร้อยยี่สิบตัวแก้แล้วเนี่ยอันนี้อาจจะมีประโยชน์ได้ ในอนาคตนะครับเพราะว่า สิบสองเอ็กซ์ ตลอดเวลานี่คือแบบว้าวแรงนะแรงมากๆเลยแค่นี้เลยนะที่เหลือไม่ work ละนะอย่างอันเนี้ยลุงมองว่า skill ดึงรวบศัตรูในเกมมีเยอะมากแล้วก็เราใช้ Magus Anomaly แทนได้ไม่ต้องเปลือง slot melee เพื่อที่จะไปทำอะไรไร้สาระอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะเอ่อความถึกจาก armor เราไปเอาจากอย่างอื่นก็ได้นะอย่างเช่นแบบ Arcane Reaper อะไรอย่างนี้ก็มีอยู่นะอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่ามันแค่เขาแค่สองร้อยสิบ armor เองอะมันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้ก็เหมือนจะดีแต่ใช้ยากนะครับก็เช่นกันนะก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Arcane Melee ที่น่าสนใจนะตอนนี้นะเท่าที่ลุงแบบว่าวิเคราะห์ไว้แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตตามข้อมูลที่ได้รับมาใหม่หรือการแก้บั๊กนะฮะ จบครับผม